นี่คือหมูสันนอกนะคะ วันนี้จะมาทำหมูแดดเดียวไม่งอแดดและสูตรนี้มัดใจคุณสามีฝรั่งนะคะ ทำทีไรนะ อร่อยทุกรอบนะคะ ใช้หมูสันนอกที่ไม่มีไขมันแทบจะไม่มีไขมันเลยอะมีอยู่นิดเดียวตรงนี้เอง น้อยมากๆ แต่รับประกันความนุ่มนะคะ หั่นหมูเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องดูรอยขวางรอยอะไรทั้งสิ้น เพราะว่านุ่มแน่นอน ต่อมานะคะ พริกไทย ลูกผักชี สูตรนี้นะคะ มีแค่นี้ไม่มีกระเทียมนะ กุ๊กไก่ทำทุกรอบใช้สูตรนี้ รับรองความหอมนะคะ ใครจะใส่มากใส่น้อยตามใจชอบเลย หมูของเราใช้3 กิโล เราเลยต้องใช้เยอะหน่อย ตำพอหยาบๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องละเอียด เกลือ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว และที่สำคัญมากๆ น้ำมันงา ใครไม่มีนะคะ ก็ตำงาใส่ลงไป อย่าใส่ลงไปทั้งเม็ดนะคะ ไม่มีประโยชน์ แถมเวลาทอดกระเด็นอีก ให้ตำลงไปนะ น้ำมันงาออกมามันจะหอมแล้วมันจะนุ่มด้วย แล้วก็น้ำมันพืชหน่อยนึง กุ๊กไก่ใช้น้ำมันดอกทานตะวันนะ ใช้น้ำมันพืชชนิดดีนะคะ แล้วก็คนจ้ะ ใครชอบน้ำตาลก็เติมน้ำตาลไปได้นะคะ กุ๊กไก่ไม่ใส่นะ เมื่อคลุกเข้ากันแล้วนะคะ เราก็หมักเอาไว้ในตู้เย็น1 คืนแล้วค่อยมาตากเนาะ <laughs> มีลูกชายมาให้กำลังใจมานั่งมองคุณแม่เอาหมูเรียงในตะแกรง ความจริงนี่เอามาใส่เครื่องอบนี่ดีกว่าไปตากแดดอีกนะเนี่ย แต่หน้าร้อนมันมีแดดไงเนาะเราก็ใช้แดด หน้าหนาวเราก็ใช้เครื่องอบ เครื่องอบนี่คือแบบมันมีหลายชั้นอะชั้นมันเยอะดี มันใส่ได้มากกว่า สวัสดีค่ะทุกคน หมูแดดเดียวของเราออกมาจากเครื่องแล้วนะคะ อบไปประมาณ 11 ชั่วโมงนะคะ เหมือนแดดแรงๆครึ่งวันนะ มันจะมีความนุ่มอยู่ด้วยไม่แห้งเกินไปนะคะ หิวยังอ้วน
No, guardavo che tu facevi.
ดมดิหอมไหม
Di certo, di sicuro.
หอม
Di certo. Te l'avevi messa a marinare.
สูตรนี้นะ สูตรนี้ทำทีไรคือไม่ผิดหวังแน่นอนอะ ทอดหมูแดดเดียวนะคะ น้ำมันต้องร้อนจัดนะ อย่ากระเด็นนะอย่ากระเด็น ดูดิน่ากินไหม น่ากินปะ
อ่ะ
น่ากินไหมตอบสิ
ค่ะ
น้ำหวานไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่หมูแดดเดียวเพราะ
ติดฟัน
<laughs> โอ้อ้อนแม่เห็นแม่วันนี้จ๋า มากินนี่แล้ว
ป้อนเขาหน่อย นี่ทำแบบนี้ ชอบ
หัดกันจนเคยตัวดูสินี่ ต้องลูบแล้วก็บอกเก่งมากอูบราบาบอนนี่
อยู่ เพื่อนเขาหน่อย อยู่เพื่อนเขาหน่อย
วันนี้เก่งจังเลย <laughs> วันนี้เป็นแมวอย่างนี้จริงๆนะ
เด็กน้อยอ่ะ
เหมือนเด็กเลย
ได้อยู่ด้วยต้องป้อน
ต้องป้อนค่ะ
ต้องมือ
บางทีพี่หวานต้องถือค้างให้กินอย่างนั้นน่ะ
เออบางทีวางแล้วก็ไม่กินด้วยนะ
แมวเทวดาค่ะ น้ำหวานกิน
ทีรามิสุ
เพราะว่าน้ำหวานกินมื้อเย็นแล้วน้ำหวานกิน ความจริงเขาเรียกสลัดโรนะใช่ไหม เคยมีคุณผู้ชมมาบอก แม่เคยเรียกปอเปี๊ยะสดตลอดจนติดปากเนาะก็เรียกปอเปี๊ยะสดปอเปี๊ยะผักสดดีกว่า
ใช่เพราะว่าความจริงแล้วไอ้แป้งอันเนี้ยมันไม่เรียกว่าปอเปี๊ยะเขาเรียกว่าแป้งยวนป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่แต่ไม่เรียกว่าแป้งปอเปี๊ยะ
สลัดโรแม่ไม่คุ้นนะแม่ขอเรียกปอเปี๊ยะผักสดแล้วกันเนาะ
แม่ขอเรียกว่า
แม่ขอเรียกโอ้โห คือทำอันนี้ด้วยทำ สลัดโรเนี่ยที่ไส้มันมีแต่ผักเกือบทั้งนั้นเลยมีหมูสับด้วยนะคะ มีผักตามมีตามเกิดที่เรามีในตู้เย็นเนี่ยแหละผักสลัดบ้างแตงกวาบ้างพริกหวานแครอท เซลลี่ขึ้นช่ายฝรั่ง เพียบเลยอะ แล้วก็หมูทอดอันแสนน่ากินขอจิ้มจักจิ้มเถอะ หวานนุ่มมาก
อืม
เอาเปล่า กินขนมมาเลย ฮ่าฉันได้ถ่ายคุณป้าแล้วคุณป้าขายลูกชิ้น
โอ้ยใส่ลูกตา
Oh,
มาเข้าบ้านเลย อุ้ยหางพองเลยอ่ะ วันนี้มาดมแมวจิโน่เป็นไรจิโน่เป็นไร
Era bello e partito, eh?
คอนคี
E che non so, l'ho visto perché quando ho aperto è andato via, ma io penso il solito gatto nero che lo picchia sempre.
แม่
Non c'è lì.
ฮะ
E dove lo filmo?
แม่เป็นคนทิ้ง หน้ากากอนามัย
E si piglia dopo, no?
นั่นไง mio posto io
Si piglia dopo.
mangio là อะไรนะ
เป็นคนทิ้งหน้ากากอนามัยเหรอ
ใช่
ไม่ทิ้งแบบเนี้ย
ทำไมอะแม่ทิ้งตรงไหน
ม้วนให้มันดีๆ
โอ้ยมันอยู่ในถังขยะแล้วจ้ะ
นั่นแหละไม่ได้ทิ้งม้วนให้มันดีๆก็แค่ม้วนน่ะก็เรียบร้อยหน่อยสิ
แล้วทำไมต้องม้วนล่ะ ก็ทำไมต้องม้วนล่ะ ทำไมต้องม้วนไม่เข้าใจ
มันจะได้ไม่เลอะเทอะมาก
มันเลอะเทอะตรงไหนมันอยู่ในถังขยะถังขยะมันต้องที่กว้างขวางบ่นเป็นป้าเลยอะตั้งแต่ม้วน ผมเนี่ยโหขี้บ่นมากเลยนะ
ควรจะม้วนหรือเปล่า
มันแค่ทิ้งลงในถังขยะ
ก็นั่นแหละ
Buon appetito!
กระเจีย
Non mi appiccicano.
ป้าเอ้ย
ทำให้มันไอ้นี่เลยสิลูกเออ
ฉันไม่อยากมีแม่เป็นแบบนี้อะ
นี่
ทำเสร็จแล้วก็ต้องคลุมเอาไว้ไม่ให้ มันแห้ง
Buono.
อร่อยไหมอร่อยไหม
Sono un po' appiccicosi, ma sono buono, buono.
ว้าว ป้ากินทีรามิสุเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว ก็ง่ายๆแค่นี้ก็ต้องให้ด่วน
ต้องบวชก็ได้ไม่รู้ว่าอะไร
ม้วนม้วนมัดทิ้ง
แค่เนี้ย บ่นเรื่องราวไม่หยุด
ความจริงแค่ม้วนทิ้งแบบนั้นไม่ได้ด้วยซ้ำต้องแยกถุง
ใครบอก
È buono.
นี่ไง
È sempre morbido, però. Sempre morbida, eh.
ใช่
ทำไม ดื้อ
ถังขยะนั้นอ่ะ ตรงส่วนเนี้ย คือเขาเอาเข้าเตาเผา ถูกต้องแล้วเราทิ้งเลย เมื่อไหร่จะเอาออกอ่ะก็จะม้วนผมอ่ะ
ตอนเข้านอน
เขาไม่แต่ม้วนกันตอนนอน Muore, prendi, eh? Io prendo
Ho preso io sì.
questo piatto perché non ce l'ho piatto. Non mangio riso.
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวผมมันจะหยิกไง แต่ดูดิ
ตั้งใจทำอันเนี้ยกินแก้มกับหมูแดดเดียว โอเคอยู่ใช่ไหม
Mm. Non sono neanche fritti.
อืม เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินเอาเข้าข้างในดีกว่า เดี๋ยวน้ำจิ้มหยดใส่อะ
Allora è มากจริงๆ Ma buono, ma è vero.
บอกไม่อร่อยไม่กินนะ
Ah, se io mi garba io lo mangio stasera, questo è sicuro.
ที่คุณโนสโกพี่มิกยังไม่เฟกนะ อร่อยบอกอร่อย ไม่อร่อยบอกไม่อร่อย
Ma questo è sempre buono.
ใช่สูตรเนี้ยอร่อยจริงๆทุกรอบเลย น้ำจิ้มก็ง่ายมากเลยนะ ซีอิ๊วดำหน่อยหนึ่งซีอิ๊วขาว น้ำส้มสายชู พริกขี้หนู ง่ายและอร่อย พี่มิกนะเป็นคนกินง่ายมาก กินง่ายอยู่ง่าย อะไรกินได้หมด ไม่ชอบก็กินได้ เวลาไปกินข้าวนอกบ้าน ฝีมือใครก็แล้วแต่ อร่อยไม่อร่อยเขาจะบอกอร่อยไว้ก่อน พอกลับมาบ้านก็บอกเมีย อันนั้นฉันไม่ชอบเลย อันนี้ฉันไม่ชอบ ก็ว่าเป็นเรื่องปกติเนาะ ตัวเองยังเป็นเลยอะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ วันนี้มีสูตรหมูแดดเดียว อร่อยประจำครอบครัวของเรามาฝากนะ ทำทีไรทำสูตรนี้ทุกรอบนะ ออกมาอร่อยมากนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ